ค่ะมาดูข่าวแรกกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยแม่น้ำโขงก็แห้งต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับผม
มี ก็พบเจอปลาหายากนะคะ ปลาหายากที่ ยี่สิบ ปีจะพบสักครั้งหนึ่งก็คือปลาปลาว่าหน้านอนะคะ โผล่ขึ้นมากินสาหร่ายนะคะ โดยที่บริเวณจุดวัดระดับน้ำบ้านพันลำนะคะ หมู่สอง ตำบลวิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็วัดระดับน้ำโขงได้ หนึ่งจุดแปดเจ็ด เมตรนะคะ ต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์สาม เมตร ระดับน้ำที่ลดลงนะคะ ก็ทำให้เกิดสันดอนทรายกลางแม่น้ำโขงหลายจุดเลยค่ะ น้ำก็นิ่งนะคะ ไหลช้าด้วย จนเกิดตะไคร่หรือว่าสาหร่ายนะคะ บริเวณรอบๆเกาะแก่งต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้น อยู่บริเวณกลางแม่น้ำโขง โดยเฉพาะดอนไข่ดอนน้อยนะคะ ที่อยู่บริเวณ ตรงข้ามบ้านไคศรีนะคะ ตรงบ้านไคศรีหมู่หก ตำบลไคศรี อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งชาวประมงพื้นบ้านนะคะ ฝั่งสปป.ลาวก็ออกเรือนะคะ ออกเรือไหลมองจับ ไหลมองจับปลานะคะ และใส่ลอบดักปลารอบๆเกาะดอนดังกล่าวค่ะ จนสามารถจะจับปลาว่าหน้านอนะคะ ซึ่งเป็นปลาที่นับได้ว่าพบเจอแล้วก็หายากมากนะคะ ในรอบ ยี่สิบ ปีเนี่ยได้หนึ่งตัวนะคะ นำมาผูกไว้กับเรือบนเกาะดอนไข่
วานนอครับ หายากครับ
ซึ่งชาวประมงพื้นบ้านชาวไทยนะคะหลังจากได้รู้ข่าวก็ได้ไป
ปลาหายากและปลาแม่น้ำโขงใกล้จะสูญพันธุ์แล้วครับ โอ้
พบนะคะ
ถ่ายรูปไว้
พบก็ได้ไปเห็นนะคะว่าเป็นปลาว่าหน้านอของจริงนะคะ
เป็นอนุสรณ์ เบื้องหน้ามันนอนนอน
แล้วก็มีการชั่งน้ำหนักนะคะ
พี่น้องเอ้ย
ได้ราว สาม กิโลกรัม เรียกได้ว่าเป็นปลาที่หายากแล้วก็ใกล้ที่จะสูญพันธุ์แล้วด้วยนะคะ
โอ้เพิ่นมาได้ปลาจากไหนโว้นี่เนาะ
ซึ่ง ก็พยายามขอซื้อนะคะแต่ชาวสปป.ลาวก็ไม่ไม่ขายนะคะ
สองโลกว่าสามโลพุ่นละครับ ตัวนี้ก็ได้ เอาลงมาอยู่
ครับผม
ลึกๆดิอย่าไปอยู่ตื้น
สำหรับปลาว่าหน้านอเนี่ยก็มีลักษณะเด่นก็คือเป็นปลาที่โตเต็มวัยแล้วนะคะ
อย่า
โดยเฉพาะตัวผู้ ส่วนหัวเนี่ยจะมีโหนกและตุ่มเม็ดคล้ายสิวนะคะ เขาบอกคล้ายสิวเห็นได้ชัดเลย จึงเป็นที่มานะคะของชื่อริมฝีปากหนานะคะแล้วก็
ไปถามเจ้าของเพิ่นรถพุ่นละบ่ฮู้จัก
หากินบริเวณพื้นน้ำและแก่งหินที่น้ำไหลเชี่ยวนะคะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
โดยแทะเล็มตะไคร่หรือว่าสาหร่ายนะคะ
หลายปีเลยเด้อครับนี่
จัดเป็นปลาที่อยู่ ในวงปลาตะเพียนค่ะอาศัยอยู่ตามแม่น้ำสายใหญ่ๆนะคะ
สุดยอดเลยครับนี่เบิ่งหน้ามันนอนๆนี่
ในประเทศเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำโขง
สังเกตดู ก็ได้
แม่น้ำสาละวิน
หน้านอคือหน้าอีหยังคือ
ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะจะเรียกปลาชนิดนี้ว่าปลางา และทางภาคอีสานนะคะก็จะเรียกว่าว่าสวงนะคะ
นี่แหละครับเพิ่นเอิ้นว่าปลาวาฬหน้านอ
ปัจจุบันก็พบหาได้ยากในธรรมชาตินะคะ
หายากแล้วครับ
แต่สามารถจะเพาะขยายพันธุ์ได้แล้ว
ปลาแม่น้ำโขงครับ
เนื้อเนี่ยก็จะมีรสชาติอร่อยนะคะ
แม่น้ำโขงแม่น้ำมูลล่ะครับ
นิยมปรุงสด แล้วก็เลี้ยงเป็นปลาสวยงามค่ะก็ถือว่าเป็นปลาหายากอีกชนิดหนึ่งเลยนะคะ
สองโลกว่าอยู่สองโลสาม มันแน่น
แล้วก็ใกล้สูญพันธุ์แล้วด้วย
มันแน่นเด้
ครับผมค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับมีโหนกด้วย
อืม
ปลานี่มันแน่นเด้
นะเหมือนปลาหมอสีนะครับ
ใช่ ใช่
ปลาไส้อี
ดู
ค่ะ
แห้งแน่น
รูปทรงแล้วคล้ายๆปลาทองเหมือนกันแต่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆ หนักขนาดเด้
<laughs> ใช่แต่ตัวใหญ่มากค่ะ
นะครับ ครับสามกิโลเนาะโอ้โหใหญ่มากๆนะครับก็เป็นช่วงนี้เนาะที่น้ำโขงลดนะครับมีสาหร่ายอะไรต่างๆก็มีปลานะครับ
ค่ะ อืม
บ่รู้คือกันเด้อโลเท่าไหร่มันบ่
ปลาอะไรนะครับชื่อเขา
ปลาว่าหน้านอ
ร้อยกว่าพุ่นละปลา
อ่าปลาว่าหน้านอนะครับเหมือนแบบมีนอออกมาเนาะ
ค่ะ ใช่
หายากเด้อครับพี่น้องเอ้ย
นะครับก็น่ารักดีนะครับ
ค่ะ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา